สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องป้องปายสุขุมทั้งไทยและต่างประเทศ ซื้อบักแอวเพิ่งมาปลูก ต้น 10 บาท แล้วก็ 10 บาท ไปลองเปลี่ยนใหม่มึง ปลูกไปแล้วต้นละ 10 มันน้อย วันนี้ซื้อต้นละ 20 บาท <laughs> พี่น้อง เฮ้ย ความแตกต่างว่าต้นละ 20 บาทมันต้องใหญ่ ต้นละ 10 มันต้องบำรุงอีกเลย เพิ่มต้นละ 20 มันน่าจะดีกว่า เกือบเปาะเลยพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศการปลูกพริกบักเขือเด้อ เพราะว่าต้นละ 10 มาเบิ่งต้นละ 10 มัน ต้นละ 10 มันน้อย เข้าใจบ่ ใช้ต้นละ 10 นี่ต้นละ 10 นี่ มันสินานใหญ่ เข้าใจบ่พี่น้อง ต้นพริกกัน มะเขือต้นละ 20 บาทนี่ พริกก็ต้นละ 20 มันสิใหญ่เร็วนะ บ่ต้องไปบำรุงยากหลาย พี่น้อง โอ้ มันติดกันบ่นี่ มันต้นเดียวของสองต้นพี่น้อง เตี้ยสิบ่ตายจ้ะบ่ ต้นเดียวไปจักนี่ โอ้ย ต้นเดียวตัวนี้ นี่จังได๋ พี่บีเพิ่นสิบ่ตายจ้ะบ่ บ่ตายดอกนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่หลายเฮาก็สิ เฮาใส่ถี่หลายมันก็สิบ่ดี ต้องใส่เป็นต้น นี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะนั้นต้นหนึ่งต้องแบ่งเป็นสอง <laughs> ต้นหนึ่งแบ่งให้สอง จะใส่ ถ้าเฮาใส่อันถี่หลายมันก็บ่ดี ต้องแยกแยกนะ เข้าใจบ่ <laughs> มาพี่บ่ นี่กันนี่ต้นที่สอง ต้นที่สอง มันก็ตามธรรมชาติแม่นบ่พี่น้องว่า ซื้อต้นใหญ่มาก็ย่อมโตเร็วกว่าต้นเล็กเนาะ <laughs> ก็เลยว่า อ๋อ เสือสีมาบำรุงเห็นบ่ น้อยๆนี่ 10 บาท มันก็ต่างกันเด้ เพิ่มแค่ 10 บาท ป่านนี้มันได้ต้นบางใหญ่หนึ่ง ก็เลยเอามาปลูก มาลองเบิ่งพี่น้อง <laughs> มีแต่พี่น้อง อันนี้บักพริกเครือนะครับพี่น้อง แบ่งบักพริกเครือ แบ่งโดดแล้ว โอเคครับ มาแบ่ง ได้เสน่ห์ของพ่อแล้วครับพี่น้อง ชมเพิ่นล่ะพี่น้อง ชมใส่ที่พาไปชมเพิ่นล่ะ แต่ว่าปลูกซะก่อน สี่ต้นหนึ่งเนาะ <coughs> เห็นบ่ครับพี่น้อง ต้องบีบให้แน่นเด้ ถ้าบีบบ่แน่นมันบ่ติดง่ายๆ เด้ มันมาสิปลูกโลดติดโลดเด้อ พริกเครืออะไร ได้บ่ บีบให้แน่น บีบให้แน่น มันพริกเครือได้พี่น้อง มันต้องพริกอันนี้ มากันเป็นแถวนะเขาว่า เขาว่าหรอกว่า <laughs> อันนี้มันพริกบ่เครือนี่ แต่ว่าต้นละ 10 มันก็น้อยกว่ากันเนาะ มาเปรียบเทียบนี่ เย็นๆ พี่น้อง พาชมมันล่ะ มันต้อง 10 นาทีได้ปลูก มันบ่ปลูก โอ้ นี่ต้นละ 20 นี่ มันก็แตกต่างกัน 10 กับ 20 หมดพี่น้อง ต้องออกแล้วมันจังอ่ะ คันบ่ออกมันก็บ่แย่ มันก็ถุงก็บ่ดี นี่ ยิ่งเบี้ยน้อยออกนี่ เอามาใส่เด้อ นี่ แล้วซุมนี้มาปลูก บ่หลายคน เอ้า บ่หลายดอกพี่น้อง หลายคนบ่เป็นหมากบ่ทัน ใส่สองดอก ตามถุงแยกกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ชมบรรยากาศ <laughs> การปลูกพริกและมะเขือ พี่น้องเนาะ 20 บาทได้ตั้งหลายต้น ถุงละ 20 บาท มาแบ่งออกเป็นสามถุง สามต้น เสียงคนเดียวเนาะ เห็นบ่ทันพี่น้อง ไปส้มก่อนบ่ ไปส้มก่อนก็ส้ม ให้อยากส้มนี่ อันนี้บักเงาะโรงเรียนนี่ ริมรั้ว ปลูกไว้เพิ่ม ทุเรียนนี่ เอาปลูกใหม่เพราะว่าควายกินสิ บัดนี้ล้อมไว้แล้วบ่ให้ควายเข้าบัดนี้ ควายเข้าบ่ได้ดอกบัดนี้ เลยปลูกใหม่ อันนี้ก็เป็นบักถั่วสลับกับผักกาดจ้อนนะครับเด้อ ข้างในกับต้นผักกะเม็ก ผักกะเม็ก ฝักถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวกับผักกระจั่น กวางตุ้ง เขียวงามชอุ่ม เห็นบ่ครับพี่น้อง พอกินเด้อนี่พี่น้อง สิถอนไปโลดก็ได้ หรือสิเด็ดกินยอดก็ได้ กำลังขึ้น ปกติดิ ปกติบักถั่วนี่คันควายบ่กินมันสิส่ำนั้น หม่องนี่ควายกินเบิดนี่พี่น้อง ก็เลยอ้อมฮั้วใหม่ แต่ว่าควายกินดอก มาฝังใหม่อยู่ดอกว่านี่ สองสามมื้อเกิด ส้มสวน สวนริมรั้ว มันบักมังคุดนั่น คุดหื้อละมุดก่อน มังคุด ละมุด เออ ละมุดซะนะเว้ย มีหมากก็ได้พี่น้อง เห็นบ่หมาก อันนี้ก๋วยเตี๋ยว กับประมง ต้นโมงนะครับนี่ ใส่ต้มปลา อันนี้กล้วยเขียวครับพี่ดิษ ปลูกรอนี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ กกไม้กกตอก กกเมา กกน้อยนา เห็นบ่ กกต้นมะม่วง น้อยนา ต้นมะม่วง น้ำคอนเทนเนอร์ มะม่วง น้อยนา สะเดา มะพร้าว ทองกวาว มันเป็นทองกวาว พี่น้องอาจจะเคยเห็นอยู่ เดี๋ยวกลับไปเบิ่งการปลูกพี่อีกไหม ปลูกยังบ่แล้วเลย ปลูกต่ออีก พี่น้อง เดี๋ยวชมก่อน ปลูกซับแล้วค่อยบอกว่า เป็นว่า ปลูกว่า เราปลูกก็ต้องใหญ่กว่า มันก็ต้องใหญ่กว่าต้นหน่อย ตามธรรมชาติว่าเนาะพี่น้อง ธรรมชาติของต้นไม้ มาชมทางนี้ ส่วนละ 20 บาท แต่กี้ 10 บาท มันน้อยโพด ซื้อต้น 20 บาทมาเลย 20 บาท ถ้ามาแบ่งออกก็ซื้อ 10 บาทคือเก่าหมดนี่ มันก็ได้ประโยชน์ พี่น้อง แบ่งสองจะไปใส่หลาย ใส่ต้นเดียวพอ บีบให้แน่น พี่น้องมาเบิ่งดู ประมาณเดือนหนึ่งเด้อ หมากสิอันต้นเต็นเด้อ <laughs> ต้นไอ้เต็นเด้อนี่หมาก บ่เชื่อพี่น้อง คือกันนี่ก็ได้ ทนกินพุ่นพี่น้องเอ้ย ต้นเต็นหมาก หมากหลายคัก ทั้งหลายทั้งดก ใช่พี่น้อง เอาซ้ำนี่ก่อนหมอ มันละคลิปยาวพุ่น อ้าว สบายดี เดี๋ยวก็ไปปลูกแถวพุ่นดอก พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ในคลิปปลูก สบายดี